ถ้าอยากจะให้ผู้ชาย commit แบบเร็วที่สุดนะ มันจะมีอยู่จิตวิทยาหนึ่งข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยคือการสร้างอนาคตให้เขาเห็นครับ มันเป็นการทำให้เขาเห็นว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าเขามีคุณในชีวิตแล้วชีวิตเขาจะดีขึ้นยังไง ถ้าคุณเข้ามาเป็น partner ชีวิตหรือมาเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าดีขึ้นยังไงบ้างนะครับ มันทำให้เขาเนี่ยอยาก commit เร็วขึ้นเพราะเขารู้สึกว่ามีคุณแล้วมันดี และไม่อยากจะเสียคุณไปครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะผู้หญิงเนี่ยพลาดข้อนี้มากๆ เพราะว่าเวลาคบไปเนี่ยก็ให้ผู้ชายเนี่ยเป็นผู้นำในความสัมพันธ์พูดได้ง่ายๆคุณแค่ไม่รู้จิตวิทยาเท่านั้นเองว่าต้องทำยังไงแต่จริงๆอ่ะมันจะมีวิธีในการ hack อยู่อายกตัวอย่างนะครับเราคบกันเนี่ยถึงปีเท่าไหร่ดีนะเราซื้อบ้านด้วยกันไหมสร้างอนาคตด้วยกันยังไงดีปั้นทำธุรกิจด้วยกันไหมหรือว่าทำยังไงให้การเงินของเราเติบโตทำยังไงให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้เขาจะเห็นทันทีว่าเฮ้ยผู้หญิงคนเนี้ยเป็นผู้หญิงที่มีวิสัยทัศน์มี vision พูดง่ายๆมันเป็นการคิดแบบผู้ชาย ถ้าผู้หญิงเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คิดแบบผู้ชาย แต่ act ออกมาเป็นแบบผู้หญิงเนี่ยจะทำให้ผู้ชายรู้สึกทันทีว่าคนนี้แตกต่าง แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเข้ากันได้ อยู่ด้วยแล้วสบายใจรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วเติบโตนะครับเขาจะเลือกคุณทันทีนะครับรายละเอียดเบื้องลึกเนี่ยผมแนะนำนะให้ไปเรียนคอร์สสั่งรักครั้งใหม่ชนะใจชายพรีเมียมครับคอร์สนี้จะทำให้คุณเนี่ยได้ดึงดูดแต่ผู้ชายตัวท็อประดับพรีเมียมที่สำคัญคือทำให้เขา commit ไวนะครับความรักเนี่ยมันไม่ยากแค่คุณรู้จิตวิทยาเท่านั้นเองคุณเรียนรู้เถอะนะครับแล้วมันจะคุ้มกับชีวิตคุณมากมันทำให้คุณได้รักที่ดีไปอีกยาวๆเลยนะครับโอเคแล้วเราเจอกันในคอร์สนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ